สวัสดีครับเศรษฐศาสตร์ 3 นาทีในช่วงสัปดาห์ที่ 10-14 สิงหาคมนี้นะครับมีอะไรต้องติดตามกันบ้างเรื่องแรกครับอัตราเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมนะครับอยู่ที่ลบ 0.98% เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วนะครับเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยคือถ้าหากเรื่องของพลังงานอาหารสดเนี่ยขยายตัว 0.39% คือพูดง่ายๆคือเงินเฟ้อติดลบน้อยลงนะครับจากราคาน้ำมันที่เริ่มฟื้นตัวมองไปข้างหน้านะครับเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะขยายตัวจากเดือนก่อนหน้าก็คือติดลบน้อยลงนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วแต่จะให้ขยายตัวเป็นบวกได้เนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะไปถึงต้นปีหน้าก็ได้เรื่องที่2ครับอัตราการว่างงานของสหรัฐออกมานะครับเดือนกรกฎาคมลงมาที่ 10.2% นะครับถือว่าต่ำมาจากระดับ 15% ในเดือนเมษายนนะครับอย่าลืมว่าคลายล็อกดาวน์คนกลับเข้ามามากขึ้นนะครับเปิดกิจกรรมเศรษฐกิจได้มากขึ้นพวกภาคการผลิตการก่อสร้างค้าปลีกพวกนี้กลับมาได้เร็วกว่านะครับพวกท่องเที่ยวบันเทิงเนี่ยอาจจะฟื้นตัวช้านิดหนึ่งแต่ใช้เวลานะครับกว่าอีก 2-3 ปีครับกว่าจะกลับมาอยู่ที่ระดับ 3.5% คืออัตราการว่างงานอยู่ในระดับ 3.5% ก่อนโควิดนะครับคงใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์หน้าเอาสัปดาห์นี้ก่อนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของทองคำเรื่องของเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วผันผวนค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทองคำที่ทำราคาขึ้นไปค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวถ้าเรามองต่อไปโอกาสทองคำขึ้นไปกว่านี้ก็เป็นไปได้ก็จากความมั่นใจในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐที่น้อยลงอย่าลืมติดเชื้อโควิดคนไม่แน่นอนนะครับปัจจัยไม่แน่นอนมีค่อนข้างสูงเงินบาทตรงข้ามนะครับเงินบาทเองผมคิดว่าแข็งค่าแรงเกินไปนะครับอาจจะมีดีลสำคัญสำคัญนะครับที่เข้ามาก็เลยทำให้รูปของเงินบาทเองอาจจะแข็งแรงไปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมองต่อไปเงินบาทเองอาจจะเปลี่ยนไปทิศทางที่อ่อนค่าได้เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่อย่างน้อยเองไม่น่าที่จะเป็นเทรนด์แข็งค่าปัจจัยสุดท้ายครับมองสัปดาห์หน้ามีอะไรต้องติดตามผมมองอย่างนี้ครับว่าสัปดาห์ที่17สิงหาเอาสัปดาห์นู้นนะครับ17สิงหาคมจะมีตัวเลข รายงานจากสภาพัฒน์นะครับตัวเลข GDP ไตรมาส 2 เรามองติดลบ 14% นะครับติดลบแรงทีเดียวนะครับแต่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปละมองการฟื้นตัวน่าจะฟื้นตัวเรียกว่าไตรมาสต่อไตรมาสยังคงติดลบ 10% นะครับในช่วงครึ่งหลังของปีเทียบกับครึ่งหลังปีที่แล้วแต่เป็นการฟื้นตัวค่อยเป็นค่อยไปทีนี้ฟื้นตัวช้าแบบนี้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรก็คือ2เรื่องครับที่ต้องติดตามจริงๆบอกว่าเรื่อง risk มี4เรื่องนะครับแต่2เรื่องแรงๆก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองแล้วก็เรื่องที่2ก็คือการเกิด second wave แต่ขอเตือนนิดนึงนะครับ second wave ไม่ใช่ second lockdown นะครับ second wave คือการระบาดออกมารอบ2อาจจะมีคนติดเชื้อมากขึ้นอะไรมากขึ้นแต่ยังไงก็ไม่น่าที่จะมีการล็อกดาวน์กันอย่างนี้ต้องติดตามครับเพราะว่ากระแสในเรื่องของมาตรการทางการเงินการคลังเองค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถที่จะไม่น่าที่จะสามารถกลับมาใช้ได้เร่งแรงเหมือนกับช่วงก่อนหน้าเพราะงั้นต้องติดตามในช่วงนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ